สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกบัวนะคะ แบบสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะทำเพิ่มกลีบสีเขียวนะคะ ตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นตูดเปิดลักษณะนี้เลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบมีเหรียญนะคะ แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นนะคะ เส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่70เซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ1นิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ เราจะไม่พับริบบิ้นเท่ากันนะคะ เราจะพับประมาณนี้ค่ะ เหลื่อมกันประมาณนี้ แบบนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสีเขียวนะคะ เราก็จะนำมาทำกลีบนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมา8เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่15เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ เราก็ตัดปลายแหลม1ด้านค่ะ เราจะนำมาทำกลีบนะคะ ตรงนี้เพิ่มกลีบสีเขียวนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยค่ะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ แบบนี้ เราก็จะใช้เป็นริบบิ้นสีสีทำนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นนะคะ ขั้นตอนการสอดนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ เส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ ลักษณะนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ ดึงออกมากว้างๆแล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ พอเราได้ฐาน4ลักษณะนี้เราก็จะมาขึ้นฐาน8นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างค่ะ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นด้านขวามือนะคะ ด้านล่างขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ เส้นสีแดงด้านบน พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสีบานเย็นนะคะ ตรงนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ฐาน8ลักษณะนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาซ้อนกัน4เส้นนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้นะคะ4เส้นด้านล่างก็เหลือริบบิ้นอยู่4เส้นค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ จับให้ถนัดมือค่ะ เราจะวางริบบิ้นนะคะ เส้นสีฟ้าลงมาค่ะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สีแดงขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นก็จะหมดแล้วนะคะ ด้านล่างจะไม่มีริบบิ้นแล้วนะคะ แบบนี้ เราก็จะให้ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ เหลืออยู่3เส้นนะคะ 1 2 3นะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางเส้นสีแดงลงมานะคะ แบบนี้ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยเขาไว้แบบนี้แล้วก็ จับริบบิ้นนะคะ ยกขึ้นมาจับนะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดค่ะ แบบนี้ ปัด3เส้นตรงนี้ไว้ด้านหลังนะคะ แบบนี้ ปัดลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมาให้กว้างๆนิดนึง เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ดันออกมานะคะ แบบนี้ เราก็จะเอานะคะริบบิ้น3เส้นตรงนี้ค่ะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3นะคะ เอาริบบิ้นเส้นสีเหลืองค่ะ สอดเข้าห่วงที่1ค่ะ ตรงห่วงสีฟ้านะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ เส้นสีบานเย็นนะคะ สอดห่วงที่2ค่ะ ตรงนี้เลย ถัดจากห่วงที่1เลยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เส้นที่3สีแดงนะคะ สอดห่วงที่3ค่ะ ตรงนี้ 1 2 3นะคะ สอดถัดกันไปนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย เพื่อนๆปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นก็จะยุ่งๆนะคะ ยุ่งๆหลวมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ รวบริบบิ้นเข้าหากันขั้นตอนนี้จะยังไม่แน่นนะคะ ตรงนี้นะคะ จะยังไม่แน่นนะคะ แล้วก็จะยังไม่เท่ากันค่ะ เราจะได้แบบนี้ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาดึงนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งจับตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมา1เส้นค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะจับเส้นสีเหลืองนะคะ แบบนี้ จับไว้ในมือแล้วนับไป1 2 3 4ค่ะ นับมา4เส้นนะคะ วางพาริบบิ้นหน้าเส้นที่4ค่ะ แบบนี้ เพื่อนๆจับให้ถนัดค่ะ ใช้มือด้านล่างจับนะคะ แบบนี้ เราก็จะจับไว้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ จับให้ถนัดนะคะ แบบนี้ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ เพื่อนๆก็จับมาไว้ในมือแล้วนับไป1 2 3 4นะคะ นับมา4เส้นเหมือนเดิมนะคะ วางพาริบบิ้นหน้าเส้นที่4ค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ ตรงนี้ นับไป1 2 3 4เหมือนเดิมนะคะ วางพาริบบิ้นหน้าเส้นที่4ค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ จับขึ้นมานับไป1 2 3 4เหมือนเดิมนะคะ แล้ววางพาริบบิ้นหน้าเส้นที่4ค่ะ แบบนี้นะคะ จับให้ถนัดแบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เหลืออยู่4เส้นลักษณะนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ แบบนี้ เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นสีบานเย็นเส้นที่1ค่ะ ทับเส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ แล้วสอดเข้าช่องสีเหลืองตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้ จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่2เส้นสีเหลือง สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่2นะคะ ตรงสีบานเย็นตรงนี้ค่ะ ถัดจากเส้นที่1นะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ ตรงนี้สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่3ค่ะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่4ค่ะ สอดตรงนี้ค่ะเส้นที่4ก็สอดเข้าช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่4นะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลย สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ4เส้นนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ เขาจะได้ลักษณะนี้เลย ขั้นตอนนี้จะยังไม่เท่ากันนะคะ เราจะมาดึงในขั้นตอนนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ วางลงนะคะ แบบนี้ พลิกกลับด้านมา แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆ แล้วก็ไล่ดึงให้กระชับค่ะ ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาดูนะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาก็สอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3นะคะ สอดทั้ง8เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ สอดทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ ค่อยๆไล่ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูด้านบนด้วยนะคะ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ จับเส้นที่ยังไม่ทำไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ จับ ลงมานะคะ เราจะทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เราจะทำเส้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะนับมา 1 2 3 นับมา3ช่องนะคะ ตรงนี้ สีเหลืองนะคะ ถัดจากเส้นที่จะทำนะคะ ตรงนี้ 1 2 3 ช่องที่จะสอดคือช่องสีฟ้านะคะ เพื่อนๆก็จับเส้นสีบานเย็นนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้ สอดตรงช่องสีฟ้านะคะ ตรงนี้ สอดนะคะ แบบนี้เลย สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ตรงนี้ นับมา3ช่องนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหลวมไว้นิดนึงค่ะ แบบนี้ เพราะว่าเราจะสอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ด้านในนะคะ จนครบทั้ง8เส้นค่ะ เส้นที่2สีแดงนะคะ ถัดจากเส้นสีบานเย็นนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ สอด ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ ตรงนี้สอดเข้าไปด้านในนะคะ เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นที่2ก็สอดตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ เพื่อนๆก็ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้สอดถัดจากเส้นที่2นะคะ ตรงนี้ ตรงเส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4ค่ะ ตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นค่ะ ดึงมาตรงๆ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดด้านในตรงนี้เลยนะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ ช่องสอดจะอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดด้านในนะคะ ตรงนี้ ช่องด้านในนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่7นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ สอดช่องด้านในนะคะ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่เวลาเพื่อนๆสอดเพื่อนๆจะ รู้นะคะ ว่าต้องสอดตรงไหนนะคะ ตรงนี้ สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ด้านในตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นสุดท้ายนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดด้านในนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ให้กระชับทั้ง8เส้นเลยนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็พลิกกลับด้านมานะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สอดตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ แบบนี้สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้เราจะได้แบบนี้นะคะ ฐานด้านล่างนะคะ ด้านบนเราก็จะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เราก็จะมาทำกลีบสีเขียวกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านนอกตรงนี้กันเลยนะคะ เพื่อนๆก็นำริบบิ้นนะคะ เส้นสีเขียวนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย สอดด้านล่างตรงนี้นะคะ สอดตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3ค่ะ สอดจนครบทั้ง8เส้นนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นไว้ ประมาณนี้ค่ะ สอดให้ครบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เราจะได้แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย เราก็จะมาเริ่มทำกลีบกันเลยนะคะ เราจะจับนะคะ ตะแคงลักษณะนี้ค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยนำปลายริบบิ้นสอดช่องนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ กดตรงนี้ลงนิดนึงนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันนะคะ ตรงนี้ลงค่ะ ดันกลีบตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้ เราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงหลวมไว้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่2พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน สอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ สอดนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นโผล่นะคะ ก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้ลง แล้วก็ดึงด้านล่างนะคะ ดันกลีบลงนะคะ แบบนี้ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่3พับริบบิ้นลงมา พับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดตรงนี้เลย ค่อยๆดึงค่ะ ดันกลีบลงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ พับริบบิ้นลงมา พับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ช่องตรงนี้เลย ถ้าดึงยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แบบนี้ ดันกลีบลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้ เส้นต่อไป พับริบบิ้นลงมา พับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดตรงนี้ จากนั้นเพื่อนก็ใช้นิ้วชี้นะคะ ดันนะคะ ดันกลีบลงมานะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ สอดตรงนี้ ดันกลีบลงมานะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่8นะคะ เพื่อนๆจะดันกลีบตรงนี้ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ กลีบที่1นะคะ เราจะสอดด้านล่างตรงนี้เลย ด้านล่างของกลีบที่1นะคะ พับริบบิ้นลงมา พับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะ ให้เพื่อนๆดันกลีบเขาขึ้นก่อนได้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ไล่ดึงให้กระชับค่ะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้นะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ จับ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ เพื่อนๆก็ดูนะคะ ให้เท่าๆกันเลย กลีบตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จะดึงแน่นหลวมนะคะ แล้วแต่ชอบเลย เราก็ดึงจัดกลีบนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอดึงกลีบเท่ากันแล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้ค่ะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะคะปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างของกลีบตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แบบนี้ ถ้าริบบิ้นตรงนี้เด้งขึ้นแล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็พับ แล้วก็สอดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับแล้วก็สอด ตรงนี้ เพื่อนๆใช้แหนบช่วยนะคะ ตรงนี้ เราจะได้ด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ ให้เพื่อนพลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นตัดริบบิ้นส่วนเกินได้เลยค่ะ ดึงนะคะ ดึงแล้วก็ตัดนะคะ ตรงนี้ ตัดออกทั้ง8เส้นเลยค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เพื่อนๆก็จับนะคะ แบบนี้ จับตัวงานนะคะ ความลงแล้วก็วางเหรียญนะคะ ตรงนี้แล้วใช้แหนบนะคะ ช่วยดันเหรียญเข้าไปนะคะ ตรงนี้สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ดอกบัวนะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ